ทัศนวิสัยในการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ขออนุญาตเป็นไฟตัดหมอกก่อนนะครับ นี่นะครับไฟตัดหมอกนะครับผมขอประสานไฟหน้าเลย เปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ขับไปได้เลยครับผม นี่นะครับความสว่างนะครับผมเวลาเปิดประสานแสงแล้วคือสุดเลยนะครับผม สวัสดีครับผมก็พบกับผมนะครับ MWP AUTOPART แล้วก็ร้านในเครื่องเรา Top Automotive นะครับผมก็วันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันที่สถานที่เดิมนะครับผมที่เราใช้ทำรีวิวกันเป็นประจำณห้างดังแห่งหนึ่งย่านพระราม 2นะครับก็ วันนี้นะครับมีลูกค้า request เข้ามานะครับผมว่าอยากจะ ดูรีวิวนะครับ หลอดไฟประสานแสงของตัว Philips Ultinon Rally 3550 กับ Philips Pro 3021 นะครับ ว่าถ้าประสานกันแล้วจะเป็นยังไงแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัว Rally 3550 นะครับมันจะไม่มีไฟตัดหมอกหรือว่าขั้ว fog นะครับ เราก็เลยต้องเอาตัว 3021 เนี่ยมาเป็นตัว fog แทนแล้วก็เอาตัว H7 Rally นะครับผมเป็นไฟหน้าก็รถที่เราใช้รีวิวกันวันนี้นะครับ จะเป็นตัว Ford Fiesta นะครับผมซึ่งใช้ไฟต่ำ H7 แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผมเป็น H11 หรือถ้าใช้ LED คือขั้ว fog นั่นเองนะครับผมก็ ขณะนี้นะครับ หน้ารถเราไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนอกจากไฟ daylight นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะ ทำการปิดไฟแล้วก็ให้ทางผู้ชมนะครับหรือว่าทางคุณลูกค้านะครับ ได้ดูความสว่างของตัวแสงนะครับเวลาเปิดประสานแสงกันแล้วเนี่ยความสว่างจะประมาณไหนนะครับเมื่อ2รุ่นนี้ประสานแสงด้วยกันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปของเราออกไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง MWP AUTOPART เท่านั้นนะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็ปิดไฟในห้องโดยสารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขณะนี้เลยในรถของเรานะครับปิดไฟหมดแล้วทั้งไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับผมซึ่งไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนะครับนอกจากไฟ daylight ที่มันจะต้องดับเครื่องถึงจะ ไม่มีแสงหรือว่าไฟถึงจะตัดนะครับผมทีนี้ ก็เดี๋ยวเราขอเป็นตัวไฟตัดหมอกประสานก่อนเอาไฟตัดหมอกก่อน อันนี้คือตัดหมอกของตัว Philips Ultinon Pro 3021 นะครับผมเดี๋ยวขอเป็นประสานไฟหน้า Rally เนี่ยนะครับพอประสานไฟหน้า Rally แล้วนะครับก็ความสว่างอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ Rally นะครับสำหรับพวก H7 ความสว่างจะอยู่ที่ 4,500 ลูเมนนะครับอายุการใช้งาน 1,500 ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับหรือเทียบความสว่างเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 233% นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Frog Pro 3021 เนี่ย ก็จะสว่างอยู่ที่ 1,800 ลูเมนนะครับผม แต่เฉลี่ยจริงๆอยู่ที่ 1,700 นะครับถึง 1,800 ก็ สำหรับอายุการใช้งานของตัว Pro3021 นะครับผมอายุการใช้งานจะอยู่ที่ 1,800 ชั่วโมงโดยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายนอกตัวรถให้ทาง ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่านอกตัวรถเนี่ยถ้าเราเห็นจากสายตาจริงๆโดยที่ไม่ได้มองผ่านฟิล์มไม่ได้มองผ่านกระจกเลยเนี่ยความสว่างจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่นอกตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขณะนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ อยู่นอกตัวรถแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะครับว่า เรานะครับตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟอะไรไว้เลยนะครับนี่นะครับ ให้ดูเลยนอกจากไฟ daylight จริงๆไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเดินกลับมาที่เดิม นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นว่าความสว่างจริงๆนะครับ นอกตัวรถเป็นยังไงขอเป็นตัดหมอกก่อน นี่นะครับความสว่างของตัดหมอกประมาณนี้นะครับผม 1,700 ถึง 1,800 ลูเมนนะครับอายุการใช้งานที่ 1,800 ชั่วโมงสำหรับ Philips Ultinon Pro 3021 นะครับผมต่อไปขอเป็นประสานไฟต่ำ Rally นี่นะครับ พอประสานไฟต่ำแล้วนะครับผมตัว Philips Ultinon Rally 3550 นะครับผมขั้ว H7 นะครับความสว่าง 4,500 ลูเมนต่อหลอดนะครับผมใช้กำลังไฟ 50 วัตต์นะครับ รับประกันอยู่ที่ 1 ปีอายุการใช้งานนะครับผมสำหรับ Rally 3550 เดี๋ยวที่ 1,500 ชั่วโมง นะครับ ความสว่างโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันอีกรอบนึงให้เห็นก่อนว่าเราเปิดทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปแล้วก็แพลนกล้องไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทางท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับผมหลังจากเปิดไฟหน้าต่ำบวก ตัดหมอกผสานแสงกันแล้วนะครับ ทัศนวิสัยจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อยแล้วก็แพนกล้องไปเลยนะครับ เพื่อให้ทางท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้านะครับผมได้เห็นถึงทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับผมว่าเวลาเปิดประสานแสงกันแล้วนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ขออนุญาตเป็นไฟตัดหมอกก่อนนะครับ นี่นะครับไฟตัดหมอกนะครับผมขอประสานไฟหน้าเลย เปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ขับไปได้เลยครับผม เนี่ยครับความสว่างนะครับผมเวลาเปิดประสานแสงแล้วคือสุดเลยนะครับผม จะบอกว่า ไฟตัดหมอกคือค่อนข้างสำคัญนะครับเรียกว่าสำคัญเลยดีกว่าถ้าเราเปิดประสานกันแล้วนะครับ คือสุดเลยความปลอดภัยนี่ก็ขั้นสุดเหมือนกันนะครับเมื่อลูกค้านำมาประสานกับตัวเรลลี่นะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะยิงเป็นเส้นเลยนะครับผม ก็สำหรับลูกค้านะครับผมที่ดูคลิปนี้ดูรีวิวนี้นะครับถ้าสนใจ สินค้าของเรานะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับผมเดี๋ยวทางผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับทั้งช่องทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งคลิปเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เลยแล้วก็ข้อมูลการติดต่อของทางร้านนะครับถ้าติดปัญหาหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ร้านได้แล้วก็สามารถติดต่อโทรเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดี